ครับในชุดอุปกรณ์อัปเกรดนะครับ ก็จะเป็นงานตัวนี้ที่เป็นงานสั่งทำเป็นทำพิเศษจากร้านคลังแสงนะครับ อันนี้ก็กำลังดำเนินการจดลิขสิทธิ์ บวกกับน็อตแคมเราจะเปลี่ยนเป็นน็อตใหม่ แต่ตัวนี้จะเป็นน็อตแท้ของยามาฮ่า หัวจะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะทำให้เรา สามารถล็อกได้ เนี่ยนะครับ อันนี้เตรียมจัดส่งลูกค้าต่างจังหวัด ใส่ตัวอัปเกรดน็อตแคมนะครับ มันก็จะรื้อประมาณเนี้ย เช็ค mark เช็คอะไรกันชัวร์ๆนะครับ มานัดหน่อยนะ ตอนนี้ทำไม่ทันแล้วครับ